เอามาถ่าย
ทุกคนมาพบกันในตอนนี้ก็คือ EP 2 แล้วเนาะ ตอนนี้เราสิพากันไปขี่เหือขี่แพขี่อะไรทำไมนะคะท่านผู้ชม <coughs> นี่เนาะตอนนี้สาวพลก็กำลังสิกระโดดน้ำแต่ว่า ถือเอียงนะมาน้องกอแกงมา ถือมาทำไมอ่ะ <coughs> โอ้ยข่อยว่าเจ้าจ้องอันนี้มันก็สิจมลงน้ำเจ้าหั่นเด้สาวพลเอ้ย ข่อยสิกิ่งลงแบบ โซโร โอ้
ตายเหือ
โอ้
เชื่อไผเนี่ยนี่เชื่อเอ้ยบ้านบ่
ป้าเพื่อนพี่น้องบรรยากาศวิวบรรยากาศแบบ
ตัวนี้กูลงตอนมือบุญน่ะ
จริงมากอะ
ปังมากนะคะ
ไปล่องเรือค่ะ ไปล่องเรือกับ
ท่านผู้ชมตอนนี้ EP 2 และเธอต้องสบายดีนะ
สบายดีทุกคน
เอาครูบอกต่อ
สิไปยังกี่บักห่ามึงเอ้ย
น้อยบ่
มื้อนี้เฮาก็สิพาไปล่องเรือเนาะแบบว่าขี่เรือหลินเนาะอาบน้ำ
มากัน ขี่แพ สาวพลใส่บริสุทธิ์มา
บ่ข่อยอยากว่าตกน้ำ จังว่าปวดเยี่ยวสิตกน้ำ
ใส่บริสุทธิ์
ปวดยังอ่ะลงเลยแล้ว
ยาวลงน้ำด้วยยาวลงน้ำด้วย
แตงโมอันนี้
โอ้ยกี่เอ้ยลูกเอ้ยอ๋อ
เอาสบเอาโทรทัศน์มาเบิ่งในเหือ เอาโทรทัศน์มาเบิ่งในเหือ
ใช่ละน้อยค่ะคือบ่มา
เอื้อน้อยก็ตามมาถือมีดเด็มยาวเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มาหาเอื้อน้อยมาขี่เหือน
บายดี FC สู่
พอกันอีกแล้ว
สู่คนเด้อบ่ วิวครัวข้างนี้พี่น้อง
น้ำก็บ่ได้มา
ชินเพิ่นก็เซ็กซี่เลยอยู่ผู้นี้ก็ดิ
สบายดีคลิปใหม่บ่
บอก
เอื้อมันแล้วก็มา
บัวมึงเอาหนามมา
ฮะ
คลิปใหม่บ่
แม่น
นี่ใส่กินนี่นะ
คลิปใหม่คลิปใหม่
จะบ้าเหรอบอก
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครนะฮะ
เป็นพ่อจะเอาน้ำมานะ
เอาสิไป ซื้อตีบุกเบา
บ้านกันหลายคนนะพี่น้องว่าน้อยก็มามื้อนี้ สิมาขี่เหือ
นี่เนาะจะคือใจดำค่ะ
เจ้าแกะออกแล้วสุกไปทางนั้น
มาขี่เหือลิ้นพี่น้องเอ้ย
อ๋อไม่กี้อินดี้เอ้ย
สาวสุกสิไปโดดอยู่พุ่นแหละเนาะ
น่าสัตว์นะเฮ้ย
อุ้ยเสียบเว้ย
นั่งเฮ็ดหยังให้เขาให้
กูเห็น
ยืนก็ได้เอื้อหน่อยกินมะม่วงเอื้อน
อาบานะมากินแบบม่วง
FC อยู่กินเนี่ย
มาได้พี่น้องแซ่บๆนี่ดิตอนอา
เสือกันยาวไหมเอามาเสือกันยาวมัน
อ่ะ
บานะมากินม่วงกระเด็นใส่หมากนี่เลย
เอามาเข้าไปน้ำบัดนี้
บ่แซ่บ
เอา
เอ้ยเอากี้ออกก่อนเอามันออกก่อน
พี่เอาไหมเอาไหม
เอาไปกี้
เอาไหม ออกไปอินดีออกไปออกไป
ออกออกออก
ออก เอาไหมเอาไหม
มันบ่มีหมอง
ผลออกมาเท่าไหร่นะ
สาว ออกนอกไปผูก
น้องสาวจะบอกออกเบียก็ไปแล้ว
ผลออกมาเท่าไหร่
ออกไปกี้
พี่เอา
กูออกไปแล้วพัดสีนาเกียรติ
ให้กูหยอกมึงเนี่ย
สุกสุก
คันกูออกไป
มึงไปตามยอก
อาทื่อนะ
แล้วพัดสีนาเกียรติ
มึงเลยวะ
อยู่เลยนี่
ไปตามขอยอกแกแน่จากว่า
สบายดีพี่น้องตอนนี้อยู่ในตอนนี้กัน EP 2แล้วทุกคน มาเฮามาตอนนั้นก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะถ่ายคลิปนะเพราะเลยเศร้า
เมื่อพ้นบัดนึง
ปล่อย
กินอะไรเอาปลา
ว่า
จะเพจเป็นตะยานด้วย
ก็ยันเกือบกระตก
มาถึง
บอกไปแม่
เขาจะขี้กระดิ่ง โอ้ยมีโกงไฟได้หัน
แท็กกันมึง
เออแท็กเบิ่งเอาไหม
ใครครับ จะได้จังกะไปแท็ก
งอกปากกับรจนา
ซุกเจ้าคือกาไปแทกกับเพิ่นซุก
เอาปัจจุบันแทงเนาะ
เพิ่นข้าวก็อยู่
คาอะไรวะ
เอา
เอาซุกซุก
เอา จะได้ไปไหม
คนขับเพื่อ
เบิ่งคนขับเรือ
บอบบี้
เน่ ไปเลยทุกคน
ตัวอย่างเลย
เอาไหม
แต่จะนอนแต่เช้า
ไปนอนบ่ได้นอนเฮ้ย
สุนนอนบ่ได้นอน
นอนที่ไม่ได้นอน
ไปไปไป
ไปไป ไปหาอาบน้ำ เขาสิขี่รถเขาสิขี่รถเขาสิขี่รถไปอาบน้ำบ่เลยวะเขาสิขี่เรือไปอาบน้ำ
แต่ว่าอ้อ
ได้ร้ายเธอนี่
เนาะพี่น้อง
น้อยน้อย
เขาสิไปโดดหม้องใดก็บ่ฮู้เนาะทุกคน เอาง่วงซุปมากิน
ทายทายหูทายหูไปหวังไปหอดจังไส ครั้งแรกนี่ที่ขี่เรือขึ้นไปเบื้องเหนือนี่บ่เคยขี่ไปเบื้องเหนือจักเทื่อ
เออบ่เคยขี่เรือขึ้นทางนี้จักเทื่อแล้วทุกคน เบิ่งบรรยากาศดีขึ้นอีก
ไอ้โซดเลยสิ
ว่าให้ได้
บ่กล้าโดดเพราะว่าเขาอยากให้มันรูปลงเราขึ้นมาไล่
ไปป้าเลยหน่อยไปป้า
เอาสิบ่ถ่ายหูไปเลยมันนี่
โอ้หนับอะไรเหนื่อยด้วย
กูอยาอันนี้
จองเฮือจองเฮือเออ
อุ้ยทำไมอยู่ลุมมันเย็นจังเลยท่านผู้ชม
อาทิจาระบาลาบาลาเออ
เย็นบ่
ว่านารังสิ
โอ้ยน่าจีโฟนมาหา
ลงแม่บอก
อย่าพะคนอย่าพะ
อาติสเตซาเตฟา
จักสิลงหรือบ่
ฉันมาแล้วท่านผู้ชม
สามเที่ยว
ฉันอยู่ข้างนี้
ฉันไม่กล้าลงแล้ว
ฉันอยากจะขึ้นนะท่านผู้ชม
มะนาวไอ้หน่อย
บ่
ลงมาที่สู
ไปบอกใหม่
แกส่งสลิปอาบ
ลองไปหอดครัวอาปุโดะอาแม่ใส่บิกินี่โด
แม่คือบิกินี่
เหนื่อยวะ
มาติวัน
รู้สึกว่าจะออกจากเรื่องอะไร
ใส่ส่งขยะลงแบบนี้ อะไร นักและใส่ส่งขยะ
เออใช้ส่งแค่ยาวลงค่ะมันเหนื่อยเลย มันก็เมื่อยตอนนี้นะ ไปกันนะ
อะไรกันน้อย เกือบน้าเพิ่นตำอ่ะ
ผมไม่
คือพี่พายนะได้เหรอนะ
<laughs>
ขึ้นภาคอะไรแต่วันนี้
เออ
โอ้ย
ให้อีบ๊อบเอาขึ้น
โอ้ยพี่พนามเพิ่นว่าอิหยังวะ
ช่วยด้วย
อิหยังวะ
ช่วยด้วย
เอามันคือเป็นอะไร
นี่น้ำซื่อ
น้ำซื่อ
ฮัลโหล
เอ้ยจะขึ้นยังไงอ่ะ
สบายดี
มาเด่นหน้า
โอ้ย รถยิงตามดู
สาว นี่ได้อยู่อันนั้นภูกระลุยเนาะ
มันเหมื่อยมันความรู้สึกว่าอย่างนั้นมันเหมื่อย สภาพของตอนนี้เบิดเลย
อยู่น้องไผ่ น้องไผ่
สาขาน้องไผ่
สาขาเขาเปิดใหม่เออเขาเปิดใหม่
พี่น้อง ค่ายหอนเนาะค่ายหอน
อันมีไส้อยู่เด้อ
เขาอยู่นี่แนวร้อย
สาขาน้องไผ่
มีไส้แล้วก็สาขาน้องไผ่
ว่าเหี่ยวซื่อๆหลังจากลงมา
โอ้ย แล้วมันขี่ไปเยี่ยวใส่น้ำ
แหม เมืองชนะสมบูรณ์
เอาจะเข้ามาลง
เหี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลย
เด้สิลงนี่มามา
อ่ะดงดง
มึงเสียว่าสินบ้านว่าของมึงนี่มันตีกูปอกอยู่แล้วบ้านเด้อมัน
เออแข่งจำปาสัก
มันบาง
บางเด้อ
แม่นชนะสมบูรณ์จำปาสักเดี๋ยวขอพิมพ์ให้
กูได้ร้อยน้ำเพิ่งเลยเนาะออกกำลังกายก่อน
มึงต้องเอาแบบกินในน้ำเล็บอะไรห้างกับหอก
เฮ็ดยังอยู่
ยังเกาะ
แค่ห้างกับหอก
อันนี้น้ำมันน้ำห่อนอันนี้เนาะ น้ำมันห่อนทั้งหลุมมัน
โอ้ยสบายดีอยู่
บ่กูมาแค่นี้มันจากบ่หนาว
เย็น
ยังเห็นแต่หัวไผก็ได้โผล่ไผไปอยู่
พาเจ้ามาเล่นน้ำอยู่
มันโหอนนะมันโหอนนะ
เฮาบ่กล้าลงนะเฮาย้าน
คนลอยน้ำบ่เป็นเขาบ่ต้อง
บรรยากาศพี่น้อง
อู้น้ำ
ลง
เดี๋ยวขอพิมพ์ให้
ตรงนี้เย็น
โดย
ลงควรบ่
ถ่ายคลิปของพวก
มันก็งามอยู่ผู้เดียวมันมันเย็น
เออ ทำอยู่พื้น ก็ย่านะเขาบ่ได้มาเพื่องานเนาะมาอาบน้ำ
พากันมาอาบน้ำมาหอมา
เสื้อละเสื้อสีขาวเลย
ลงมาตัวเมื่อนี่ลงมาที่เราดูรถสามแล้วนี่
ผู้สาวมาดินน้ำพาเขามาอาบน้ำ
เอานำเด้
เอามานะอันนั้นแน่ร้อยเขาสิไปร้อยมา
ถ่ายคลิป
ลงมาที่ตรง
เด้
คอยฮะเอามา
นี่
มายืมแน่ร้อย
แบบนี้เหรอ
โอ้ยอยากไรแนวร้อย
บาบี
มันบ่ได้ยินเลย
สบายดี
เออแนวร้อยมา
ไป
เอาให้มันนิ่นแน
บาบิ๊กเห็นเด่
นี่ก็ได้
้แฟน
โอ้
แม่มาขอเดียว
เฮ็ดหยังอยู่
เรื่องหน้าหนาว
เตะดินดา
ออกแม่ก่อน บ่ได้ลงมาเล่นน้ำบ่
อยากไรแนวร้อยมาน้ำเซ่อยากไรแนวร้อย
ลงมาเล่นเด้อจักมื้อเด้อ
ไผก็บ่ออกจากเรือเนาะเดี๋ยวนี้
อ่าโอ้อ้าวน้ำก็เย็นมึง
เดี๋ยวน้อยไอ้สิน
มาเล่นน้ำอยู่
เมื่อปีบ่อยู่ยังบ่
เป็นยังจะอยู่
เราจะฝากเครื่องมาให้
มันบ่อยู่เมื่อยปีเขาสิตายเลย
โอ้สิฝากหยังมาให้
ลมมันออกบ่มันเหนื่อยมากเลยเนาะ
เอามาใบดิ เราเดี๋ยวผากมาโอ้
มันสินบ่นาสินหัวบ่
ย
โอ้จะฝากของมาบ่
เออมันบางสินเจ้าหน้าที่สิลงอีกเนาะพี่เนาะ นี่เฮาเมื่อย
ขอบใจขอบใจฝากมาให้ข่อยบ่ ไม่ให้เจ้า
ให้ครอบครัวไว้ครอบครัว
อันแรกคนไหลแน่เลยเดี๋ยวโอ้ยยิงนะ
พี่น้องพี่น้องมาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเด็กน้ำเซ่
แม่หน่อยแล้วจองเพื่อพี่น้องแล้วดินแบบว่าเราอยู่ในเรือ
อืม
เฮ้อ
เบิ่งบรรยากาศ
ต้องข้ามบาทหนึ่ง
ชมพู่บ้าอยู่ใช่
พอดีอยู่กลางน้ำเลยเนาะแบบน้ำ
มาจาก
ขี่เรือมากลางน้ำพี่น้อง
เสะหั้นนะกลางน้ำเสะแล้วก็ปล่อยเรืออะไรแบบ
เกิดออกมาได้เป็นข้ามบาทหนึ่งแล้วโอ้ย
ดินน้ำหั้นนะ
คุณไปอยู่เทิงบนบ้านมันจะเขียนอะไร เอ้ยกินยังไง
เดี๋ยวสิรุ่นมีแต่รุ่นแน่
ขอบใจเด้อ
เอาเปลี่ยนมันหัน
ขอบใจหลายเพิ่นเป็นห่วง
เอามา
โดย
โดยขอบใจหลาย
ลงมาตก
ลาอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เมื่อยเพิ่นเมื่อยตีกับพ่อแห้งนะ
เดี๋ยวหารุ่น
เมื่อยตี
หา
เออ
โป่ง
รุ่นเปิดของ
แซ่โดนขี้ไข่เหี้ย
เออบ่เดี๋ยวฮีกูเอาสบู่มา
ขาดแห้งกระเตก
เออมัน
สุกูตึ้ง
น้อย
เพื่อ พ่ออยากฮัก
โอ้มันทั่วเลยหน่อยเอ้ย
มันหัวกูก็ยังมามันหัวแห้งแห้ง
ชิ้นบางเนี่ยเนาะ มันบางแห้ง แต่ก็คอยตีลงเขามันก็อยู่
เอาละ พอแล้วมั้ง บ้านเรากิน
ออกกำลังกาย
ยังมีเหือนะเนาะ
ซาไฟอ่ะถือน่ะ
ขี่เหือเจ็ตสกีนะคือสิม่วน
โทรศัพท์ซ้ำใช้พ้นเอาไว้ให้แน่
ขี่เหือเจ็ตสกีได้ไปสิ
จุ้มลงน่ะ
หมุดใส่กูได้ค่ะมันตกนะ
ได้นี่หัวเอาหัวเอา
ยังไงหน่อย
เออมากินหมักม่วง
เอออาบน้ำแล้วก็มากินหนูง่วง
กินหมักม่วงที่
ว่าเอาไปต่อได้นี่
หากินปิ้งเป็ดก็ได้บ่ได้กินเนาะ
เอามาเอามา
คันเรือลม
มันบ่โทรหา
เอามาขอยืมได้ไหม
นั่งปิ้งเป็ดเนาะแล้วก็จิบเบียร์เนาะ
มา นี่เท่าไหร่เป็ดมาเลยพ่อแม่พี่น้อง
อะไรไอ้หน่อยมาเดี๋ยวมึง
อ่ะควร
เดี๋ยวซับนี้ก็ยังใครจะสู้ไปลุยน้ำลุยโคตรกูก็ลุยมา
เดี๋ยวไงวะ โอ้
ขึ้นมาก็ลงใหม่
เอาหลายเสื้อมาเลยว่ามันเป็ดพี่น้องอีหยังเสื้อยังลอยน่ะเป็นเนาะ
เดี๋ยว ท่านเว่าวันนี้กูจะไปอันนี้ซื้อทานที่หมูดแล้ว
เสื้อยังลอยน่ะเป็น เสื้อยาง
ทานอาหารดิไอ้หน่อย
เสื้อหาจากสีโลกนะพ่อพี่น้อง
ทานไหมฮะ
ทำหน่อย
ถือว่าจะแพ็คหนึ่ง
ขึ้นมาเศร้าเมื่อยแต่ละคน
ถือว่ายังพอประกาศหาพอได้มันล่า
ไปลงลง สิกินมาเฮ็ดอีหยัง
เห็นว่าสิบ่เย็นเนาะ
โทรศัพท์ไป
ลงหน้าน้ำกัน
เว้นโด
ระวังตกเด้อโทรศัพท์ระวังตกเด้อ
ปานแม่ว่าตบน้ำไว้
ไหนน้ำน้ำจะเป็นแบบนี้เนาะ ห้าแสนข้าว
โอ้ยยามหนาวมา
มีแต่อยู่ในโรงแรมนะยามหนาวนะ เย็นหน่อยได้ยิน
พ่อกันไรเจ
บ้านเจ้าบ่ได้ เพื่อบ้านเจ้าต่อแผ่นดินเอาแต่ว่าแผ่นดินต่อแผ่กูตาย
ใช้แต่บังซุกบัง
ก็ต่อแผ่นดินกับแผ่นดินต่อแผ่นก็จังว่าบอกว่าให้มันลงมาเล่นนี่มันบ่ยากดอกไปซื้อเค้กค่ะบ้านเจ้าก็บ่ยากเด้มันมีครัวแล้ว
โอ้ใช่ไหม
ลงไหมบ๊อบลงไหมบังกล่องเขา
นี่
มาพอกันมา
เอามาม่วง
ลง
พอกัน
อะไรแหละ
อืม
บ๊อบลงมา อาหารมันซุก
สงสารนะแม่บาบูอ่ะ
ปอดลงพวกกันอาบน้ำนะ
นะพี่น้อง
เอ้ยน้อย เออ หมอนี่เฮ้ย
เอามีดแทงกัน
สิปาดเฮา
อย่าสิ
สู้ข่อยอยาก
มันเข่า
แทง
ลองมาแล้ว
หรอวะฮะ
กัน
จ่องซื้อน้องจ่อง
แกก็บ่คิดว่าข่อยเมื่อยนี่เนาะซุกเนาะ
เออยันมึงเนี่ยยันกระโถ
นุ่งกับนุ่งสูงข้ายะเอาเว้ย
อุ้ยเย็นเลยเว้ย
หวานเนาะเลยเนาะ
ว้าน้ำหอนเป็นหอนเนาะเบื้องที่บ่มีคนเด่นหอนเป็นหอนซ้ำอยู่ในน้ำตก
ให้เขากินซื้อบ่หา
มาเบื้องนี้แค่นี้
กูอยากมีน้ำพวกนี่เด้อ
น้ำไป
มันบอกรู้เหรอ
กูสิยะเนี่ยกูบ่ได้
อยากกระแทกแอวกู เกือบเจ็บปวด
คอยเติมลมเขาได้เลยมันก็อยู่ได้
หัวจะถือตามเพื่อ
30,000
สิมุนมือนี้นะ
มุนย้อนข่อยผู้เดียวกับพ่อแห้งนะ
มันมีอีหยังไว้อยู่ดุมฮะ
อยู่ไส
อยู่ดุมนี่
อยู่น้ำบ่มุดลงไปเบิ่งติ
<laughs> โมแม่น มันคือของขาข่อย
เอาอีกแล้ว โอ้หมด มองมาจาก
โอ้ยเด้อเมื่อยขนาดเด้อ
โอ้ยแห้งบ่อยากลงนะแนวนี้
มุดลงไปเห็นว่ามีตัว
โอ้ย
สุดยอดไปเลยฮะ
ลงนะแม่ลงนะแม่
สุดยอดไปเลยฮะเอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง หรือก็สองก็ได้
ลงอีกแล้ว
เอ้าอะไรอยู่ไหน
เดี๋ยว
เนี่ยกับผมอยู่ไหนแบบนี้
อันนี้ คนหมดลองหวัดเดียว
แม่นเหรออะไร
แม่น
มันมาพูดเหรอ
มันสิพูดจังใด
หอยอายะอายุ
เมื่อนี่คือแบบว่านางบ่ได้นะคือต้องแบบเมื่อแต่ก็เมื่อเด้อนะ
นั่งให้มันเป็นลื่นเลยเนาะ
หนาว
โอ้หนาวดีว่ะ
เอาได้สองคนพวกจะบ่ได้เปียกคนที่ซ่าเดิมคือไปใส่เด้อ
อย่าเฮ็ด
ลงหน้าฝน
ขันดอกซาใส่ท่าไอ้ท่า
เออ สาเบิ่งหาลองสาเบิ่งหา
ผู้บ่าวซาใส่กันอ้าย
แต่บ่ถือก็หายอุ้ยน้ำเย็นไปเย็นมึงนี่อุ้ย
เย็นเนาะ นั่นแหละ
มีบ่มี
มีโอกาสถ่ายเซอร์ได้เนาะ
โอ้โห
ฮ้อนนะก็น้ำเย็น ฮ้อนอยู่เทิงเย็นอยู่
มาส่งอยู่ที่นี่เด้อ
ไปพี่น้องตอนนี้หันเฮาสิมื้อเลยเนาะ กำลังเดินทางกลับโอ้ยน้ำมันสิท่งเข้าปากข้อยแล้ว เก็บภาพบรรยากาศยามแลงๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ไลฟ์สองคลิปเลยมาดินน้ำไอซุกเนาะทุกคนมื้อนี้บ่าวน้อยยังแช่น้ำลงน้ำลังหมู่เนาะก็เลย มานี่เลย ระวังถูกใบพัดเด้อ สาวสุกก็สิขอตัวลากลับบ้านก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ จะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวสุกเนาะพี่น้อง บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า
เคยบอกกันยังออกเลย